กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิม และในวันนี้เราจะมาพูดถึงข้อสังเกตที่ได้จากอนิเมะเรื่อง Shadows House ตอนที่ 1 กันนะครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ผ่านทางแอป Bilibili เลยครับ และสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ถึงแม้กว่าจะลงคลิปนี้มันจะเลยสงกรานต์แล้วก็ตามแต่ โดยขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่การสปอยอนิเมะทั้งตอนนะครับ เป็นแค่จับข้อสังเกต จากอนิเมะ1ตอนว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราเห็นอะไรบ้างจากอนิเมะ1ตอน ผมต้องบอกก่อนว่าผมดูมังงะมาก่อนแล้ว ดังนั้นถ้าหากผมสปอยแล้วก็ มีหวังได้จบทั้งเรื่องแน่นอน โอเคครับ อย่าช้าเลย ไปดูกันเลยครับ
大事なこと。シャドウ家は素晴らしい貴族である。生き人形はシャドウ家に仕えることが幸せである。
ครับผมสิ่งแรกที่เราได้เห็นก็คือลักษณะของนกอีกาสีดำครับ นกอีกาสีดำตัวนี้เหมือนกำลังจะบินกลับบ้านของมันหรืออะไรสักอย่าง จนกระทั่งได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนกอีกาสีดำตัวนี้เป็นเขม่า เป็นเขม่าที่คอยส่งข่าวสารหรือการสังเกตการณ์ จากระยะไกลให้กับเหล่าชาโดว์ที่อยู่ในปราสาทนี้นะครับ ซึ่งหากเราดูอนิเมะจบแล้วเราจะรู้ได้ว่า นกอีกาสีดำตัวนี้มีแค่เฉพาะกลุ่มของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเท่านั้น โดยจะคอยส่งข่าวสารและเฝ้าสังเกตการณ์เหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นนอกปราสาท Shadow House นี้ครับ ครับผมข้อต่อมาที่เราได้เห็นนะครับ จะเป็นลักษณะของห้องขังประตูขนาดใหญ่ และข้างในนั้นจะมีเด็กอยู่คนหนึ่ง เด็กคนนี้เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการปล่อยพลังที่ไม่คงที่ครับ ถ้าผู้ชมสังเกตจะสังเกตได้ว่าเขาปล่อยพลังออกมาตลอด และปล่อยพลังจำนวนมหาศาลออกมา เลยจำเป็นจะต้องขังไว้ในห้องขนาดใหญ่นั้น เพื่อไม่ให้พลังนี้ไหลแพร่สู่ภายนอก และจะเป็นอันตรายต่อปราสาท Shadow House นี้ด้วยครับ ข้อต่อมาที่เราได้เห็นก็คือ ลักษณะของรถไฟขบวนหนึ่งแบบเดียวกับที่เราเห็นใน trailer และ ending เลยครับ เป็นรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไอน้ำ ที่จำเป็นจะต้องเติมถ่านอันเป็นเชื้อไฟอยู่เรื่อยๆ เพราะด้วยความที่ว่ารถไฟคันนี้กินพลังงานเป็นอย่างมาก และอีกอย่างรถไฟคันนี้ยังเป็นเหตุเกิดของเรื่องราวอะไรหลากหลายอย่างด้วยเช่นกัน โดยเราได้รู้ว่าแท้จริงรถไฟคันนี้เป็นของตระกูล Shadow House นั่นเองครับ ข้อสังเกตต่อมา คือกลุ่มของผู้ใหญ่ในตระกูล Shadow House นี้ครับ จะสังเกตได้ว่าแต่ละคนจะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันไป และยังมีลักษณะเด่นของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปอีกด้วย โดยเหล่าผู้ใหญ่นี้จะสังเกตได้ว่าจะใส่ชุดที่มีความหรูหรา และร่างกายที่ดำสนิท แต่ละคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นทรงผม ความชอบ การกระทำ หรือแม้แต่ชุดก็ตามแต่ โดยทำให้เรารู้ว่าผู้ใหญ่ในอาจจะมีบทบาทสำคัญกับอนิเมะเรื่องนี้มากก็เป็นได้ โอเคครับ ข้อต่อมาสิ่งที่เราได้เห็นคือของเหลวสีดำ กับผู้ใหญ่ตระกูล Shadow House 2 คน เป็นผู้ชาย 1 คนและผู้หญิง 1 คน โดยสังเกตได้ว่าพวกเขานำขวดบรรจุของเหลวเหล่านี้ใส่ในแก้ว แล้วให้เด็กแต่ละคนได้ดื่มกิน ทำให้เด็กเหล่านั้นเหมือนกับถูกล้างสมอง ทำให้ทำตามคำสั่งของตระกูล Shadow House อย่างไม่ขัดข้อง ของเหลวสีดำนี้อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญ อันเป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในตระกูล Shadow House นี้ และอาจจะเป็นสาเหตุที่เหล่าตุ๊กตาภายในเรื่องยอมรับฟังคำสั่งของเหล่า Shadow อย่างไม่ขัดข้อง ก็เป็นได้ครับ โอเค ทีนี้มาต่อที่ตัวละครหลักเรื่องกันหน่อยดีกว่า ตัวละครอย่างเอมิลิโกะ ที่ได้ตื่นมาจากที่นอนของเธอและทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล Shadow คนหนึ่งที่ชื่อว่าเคส เราจะได้เห็นว่าก่อนที่เอมิลิโกะจะไปหาท่านเคสนั้นจะต้องผ่านเครื่องอะไรสักอย่างที่น่าจะทำหน้าที่เกี่ยวกับ การทำความสะอาดร่างกายของเอมิลิโกะทำความสะอาดให้กับท่านเคสด้วย และในฉากเหล่านี้เรายังได้เห็นถึงงานอาร์ตต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเรื่องไม่ว่าจะเป็น รูปภาพที่แปะอยู่ตามฝาผนัง และหน้าตาห้องของท่านเคส เป็นไปได้ไหมว่าเอมิลิโกะก็คือหนึ่งในคนที่ถูกของเหลวสีดำงำสมองและความคิด ทำให้ทำตามแต่คำสั่งที่ชาโดสั่งเพียงเท่านั้น แต่สิ่งที่เอมิลิโกะนั้นมีมันแตกต่าง เธอมีความเป็นตัวเองสูงเป็นอย่างมาก โดยเราจะสังเกตได้ว่าตัวละครเอมิลิโกะจะมีลักษณะร่าเริง หูไวตาไว และถือเป็นตัวละครที่น่ารักตัวละครหนึ่งเลยทีเดียว แต่อย่าให้ความน่ารักเหล่านี้หลอกคุณไปอันขาด เพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะ dark นะครับ อาจจะไม่เลวร้ายเหมือน Made in Abyss หรือ School Days แต่ก็ เนื้อหาเข้มข้นในระดับหนึ่งนะครับ มาที่ฉากต่อมาเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเอมิลิโกะนั้นตื่นสาย ทำให้ท่านเคสที่รออยู่สร้างเขม่าอย่างมหาศาล จนถึงขั้นสร้างตุ๊กตาเขม่าได้อย่างมากในตอนที่รอเอมิลิโกะอยู่นั่นเอง ในฉากนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของตุ๊กตาที่คอยทำหน้าที่ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด ให้กับคนในตระกูลชาโดว์เพราะคนในตระกูลชาโดว์ นั้นสามารถสร้างเขม่าได้อย่างมากจำนวนมหาศาล ยิ่งเวลาผ่านไปการสร้างเขม่าก็ยิ่งมาก ดังนั้น จึงจำเป็นไปอย่างมากที่จะต้องให้คนที่เป็นตุ๊กตาคอยทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวัน ด้วยเหตุนี้เราจึงได้รู้ถึงความสำคัญ ของตุ๊กตามีชีวิตนั่นเองครับ ข้อต่อมาเราจะได้เห็นถึงขบวนการปล่อยเขม่าของชาโดว์เคส ทำให้รู้ว่าชาโดว์แต่ละคนอาจจะมีการปล่อยเขม่าออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นของเคส เมื่อเกิดอารมณ์ด้านลบ ความรู้สึกที่ไม่พอใจกังวลใจหรือว่าโกรธ จะมีลักษณะของเขม่าสีดำลอยออกมาจากศีรษะ และยิ่งปล่อยไว้มากๆจำนวนเขม่ายิ่งเยอะเกินจะควบคุม เหมือนอารมณ์ของเธอนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันอำนาจของเขม่าก็มีด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเขม่าตัวบนตัวของชาโดว์โดนสิ่งที่ลักษณะคล้ายแป้ง แล้วจะดูดซับแป้งโดยอัตโนมัติ ดังนั้นก็หมายความว่า หากชาโดว์จะแต่งหน้าขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ตัวพลังของเขม่านั้นสามารถดูดซับแป้งได้ แต่ในขณะเดียวกันเขม่าที่ถูกทำความสะอาดแล้ว ก็มีความสามารถในการจับตัวกันเป็นก้อน และยังสามารถสร้างเป็นตุ๊กตาเขม่าได้อีกด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ นั่นก็คือด้านนอกของปราสาท Shadow House ครับ เอาจริงๆมันไม่เชิงว่าเป็นด้านนอกหรอกครับ จริงๆมันก็คือจะเป็นห้องส่วนตัวของ Shadow แต่ละคน และข้างนอกที่พักของเคสนั้น ตอนที่เอมิลิโกะต้องการจะทำความสะอาดจากภายนอก เอมิลิโกะได้ไปจ้องตากับ คนที่อยู่จากด้านนอก ซึ่งถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆแล้ว จะสังเกตได้ว่า ตัวละครที่เอมิลิโกะเจอนั้น คือตัวละครตัวเดียวกับที่ถูกขังในห้อง เพราะการปล่อยเขม่าที่มากเกินกว่าจะควบคุมได้ นั่นเองครับ สำหรับคลิปในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผม และในวันนี้สวัสดีครับ